รู้สึกกลัวหรือกังวลอะไรไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่
มั่นใจเลยนะ
มั่นใจอะค่ะดูแลดีค่ะตอบไลน์ไวมากถ้าอยากได้รถคันใหม่ติดต่อคุณช้างได้เลยเต็ม10เลยค่ะ
โอ้ ดีใช่ไหมฮะ เต็ม10เลยถ้าผมจะขอคะแนนจากพี่แมวให้ช้างและทีมงานเท่าไหร่ดีครับ
10เลยค่ะ
10เลย
<laughs> 10เลยค่ะ
ครับตอนที่โอนเงินจองให้กับเรานิสสัน TKF เนี่ยรู้สึกกลัวหรือกังวลอะไรไหมฮะ
ค่ะ อื
แบบเฮ้ยมัน
ม
จริงไม่จริงยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกอย่างนั้นไหม
อ๋อ ไม่ค่ะไม่
มั่นใจเลยนะ
มั่นใจอะค่ะ
โอ้ถามแบบตรงๆเลยช้างเนี่ยดูแลดีไหมครับ
ดูแลดีค่ะตอบไลน์ไวมาก <laughs> ใช่ใช่
ดีใช่ไหมฮะ ไวมากเลยนะ นั่น
ถ้าอยากได้รถคันใหม่ก็คือติดต่อคุณช้างได้เลยค่ะ
อ๋อถ้า10คะแนน ให้กี่คะแนนดีครับ
เต็ม10เลยค่ะ
เต็ม10เลยถ้าผมจะขอคะแนนจากพี่แมวนะครับถ้าคะแนนเต็ม10เนี่ยให้ช้างและทีมงานเท่าไหร่ดีครับ
10เลยค่ะ
10เลย
<laughs> 10เลยค่ะ
ครับ
น่ารักมาก
ก็
<chuckles>
เขาเรียกว่าซื้อกันไกลๆเลยถามจริงๆพี่แมวแอบถามทำไมไม่ซื้อแถวเนี้ยใกล้ๆอ่ะ
ใช่ ทีแรกก็จะซื้อที่เชียงรายแต่ดูเขาไม่ค่อยสนใจลูกค้าอะไรเท่าไหร่แล้วก็
อ๋อไม่สนใจลูกค้าแล้วโปรโมชั่นก็ไม่ได้
โปรโมชั่นไม่
ไม่มีอะไร ไม่เร้าใจ
มีอะไรไม่เข้าใจ
อันนี้ก็หวังว่า นิสสันที่เชียงรายไม่ได้ดูนะ <laughs> โอเคยังไงก็ขอขอบคุณพี่แมวมากๆนะครับพี่แมวก็ช่วยเหลือค่าน้ำมันมาด้วย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
3,000 บาท
แนะนำให้ซื้อกับทีมงานคุณช้างได้เลยแล้วก็เชื่อถือได้แล้วก็
ส่งรถจริง
สุดยอด <chuckles> ค่ะส่งรถจริงใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม พูดจริงทำจริงทุกอย่าง ขอบคุณมาก ยังไงก็ขอกล่าวคำว่า ให้พี่แมวขับรถคันนี้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยตำแหน่งหน้าที่การงาน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาเรียกอะไรเลื่อนขั้นทุกปีทุกปีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ